ตาย ปิ้ว ฮึม เจอนี่หน่อยแซ่ ดัมมี่ปืนไม่ใช่ว่าเขาต้องยิงระยะไกลเหรอ ว้าวเขาตั้งใจจะตีมันจะตายจริงดิ เจ้ากระต่ายงี่เง่าฉันได้นายมาแล้ว ปืนดาบศิลาแน่นอนว่าไม่ใช่อาวุธระยะประชิด ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันยิงพลาดนี่คือหนึ่งนัดหนึ่งชีวิตงั้นสินะ monster ก็ดันพลังชีวิตสูงยิงนัดเดียวไม่ตายอีก
อ้า
พี่ทำไงดีในฐานะทหารเสือแล้ว ฉันต้องจัดการ monster ระยะประชิดอย่างเดียวนี่นะ เธอดู noob มากแต่ เธอยังสู้มันได้สบาย ระบบแม่งสองมาตรฐานกับคลาสฉันชัดๆ
Yeah, every slide.
พี่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ต่อระบบห่วยแตกแบบนี้ ฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าคนจริงเป็นยังไง ความเร็วและวิถีกระสุนมีผลต่อ ฉันสามารถคำนวณระยะหวังผลโดยการทดลองยิงเท่านั้นมีลำกล้องที่เรียบดังนั้นการเล็งจึงไม่ง่ายนัก สมัยก่อนเขาใช้สู้กันแบบไหนว่าโอ้โหพลังงานจลน์ของกระสุนมากกว่า 1,500J M16 ประมาณ 1,700J คิดจากค่าสัมประสิทธิ์ของวิถีกระสุนอย่างน้อย ระยะที่ได้คือ 350 เมตร ปัญหาคือลม หรือจะลองใช้กระสุนมินิบอลด้วยระบบช่วยต่อสู้ฉันสามารถยิงหนึ่งนัดด้วยความแม่นยำ 50% ฉันประดิษฐ์ล่องเกลียวเองได้เลยหรือเปล่านะ จะต้องหวดโฮมรันแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือไงกันวะ
เรียนอยู่เหรอ ผลไม้จ้ะลูก ยังรู้สึกไม่ดีอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วครับ
แม่น่าจะซื้อลูกนานแล้วนะ
นอนก่อนได้เลยครับแม่
อย่าอยู่ดึกนักล่ะ พักผ่อนบ้างนะ
ครับผม ต้องเข้าเกมอีกครั้ง ไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้วต้องรีบหาเงินให้ได้ ผมอาจไม่ได้เป็นผู้พิพากษาหรือทนาย แต่ผมสัญญาจะเป็นทหารเสือที่ดีและร่ำรวยให้ได้ครับแม่ ก่อนอื่นคือเก็บเงิน 20,000 ทอง หรือเท่ากับ 20 ล้านวอน แล้วฉันจะเดินได้อีกครั้ง อ้าวเฮ้ยตกใจหมดเลย
อะไรล่ะนั่น ยิงปืนเหรอ มีปืนในบิทเทิลเอิร์ธด้วย แต่เขาทำอะไรอยู่ เขาร่ายเวทใส่ปืนอยู่หรือไง
รีโหลดอยู่ละมั้ง เจ๋งเป้ง เร็วขึ้น 3 วิ ใช้เวลา reload เกือบนาที แสดงว่า 1 นัดต่อนาทีเนี่ยนะ ฉันใช้นาทีเดียวจับต่ายได้ 2 ตัวแล้วนะเฟ้ย
ฮ่าฮ่าฉันไม่เอาเด็ดขาดนะชีวิตแบบนี้
เขาคงลบเกมทิ้งเร็วๆนี่แหงไปล่าต่ายต่อกัน
ถูกของใดเขาคงไม่ได้ล่าด้วยซ้ำเอาแต่ยิงไปเรื่อย
เหมือนที่คำนวณแฮะ เห็นได้จากรูกระสุนเป็นกลุ่มจากระยะนี้ ต้องเพิ่มความแม่นยำให้ได้ สักวินาทีสินะเหนือสิ่งอื่นใด พลังทำลายมันน่าเหลือเชื่อมาก กระสุน 23 นัดกับผงดินปืน สิ่งที่ต้องทำคือใช้มันในการต่อสู้จริง ฉันจะดับชีวิตแกในนัดเดียว เฮ้ๆระยะ 130 เมตร ลมตะวันตก 5 เมตรต่อวิ เป้าหมายอยู่ใต้ลม ยิง โดนไหม เจียวตรงนี้ แม่งเอ้ย เลิกยิงพลาดสักที พี่ โดนจนได้100 เมตรไฟ เฮ้อเสียงแต่ฉลอง อะไรนะได้ความสำเร็จอีกแล้ว หน้าต่างตัวละคร หน้าต่างตัวละคร หอเกียรติยศเหรอ ได้เพิ่มอีกต่อหนึ่ง ฉันได้ 42 แต้มจากความสำเร็จน่ะ อย่างกับได้อัพเวล 8 เลย หินเหล็กไฟของปืนฮะว่าไงนะ หินนั่นสำคัญสุดเลยนะเฮ้ย ยังเคลียร์ quest ไม่เสร็จเลย ขอยิงปืนอย่างสงบไม่ได้หรอ เอาให้ท้ายปืนแตกไปเลยงานนี้ นั่นไงเขากำลังหัวร้อนเลยล่ะ ทำไมใช้ปืนทุบแทนที่จะยิงล่ะ 1 นาทีเพื่อ reload 8 วิเพื่อใช้ชุบ เอาเฮ้ย ดันตีเร็วแทนที่จะเป็นยิงปืนซะงั้น ในที่สุด โอ้เจ้าอะไรเพื่อน นายได้ level up แล้ว นายใช้ปืนทุบมันชนะได้จริงๆด้วย <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ
บอกแล้วไงฉายาเขาคือหัวโล้น player เขาดูไม่เหมือนผู้เล่นระยะไกลแน่นอน
ไปส่ง quest ซื้อ item นิดหน่อย แล้วไปฝึกซ้อมต่อดีกว่า ได้ยินมาว่าเขาใช้ปืนฟาดมอนเอาอะ หนังกระต่าย 10 ชิ้น quest กระต่ายสำเร็จแล้ว คุณโอเคใช่ไหม สู้กับกระต่ายบ้าน่ะ หา ก็งั้นๆแหละครับ ขอบคุณนะ ทำอีกได้ไหม ขอปฏิเสธ เจ๋งเป้ง เหลืออีกแค่ 19,999 ทอง 99 เงินกับอีก 50 ทองแดงเท่านั้น โชคดีนะ เนื้อกระต่าย 11 ชิ้น ผมมีเนื้อกระต่ายสดๆ
โอ้ว้าว คุณเป็นผู้ช่วยชีวิตโดยแท้ เป็นเนื้อคุณภาพสูงทีเดียวเลยจ้า ฉันจะให้7ทองแดงต่อชิ้นเลย
ยักษ์ภัตตาคารโฮลี่กริลมาดามลุ
คุณชาวต่างชาติอยากช่วยร้านฉันหน่อยไหมจ๊ะ
ไอผมช่วยทำอะไรครับ
ฉันขายเนื้อใช่ไหมล่ะ ปกติแล้วคือคุณต้องหาเนื้อมาให้ฉันค่ะ แต่ครั้งนี้พิเศษนิดหน่อย
Quest มันลงท้ายที่1แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ quest ต่อเนื่อง เนื้อกระต่ายดำคืออะไรครับ
ก็เป็นกระต่ายขนสีดำในหมู่กระต่ายบ้านนั่นแหละจ้า เห็นว่ารสชาติของมันล้ำเลิศ แต่ฉันยังไม่เคยลองหรอกนะ เหมือนหมูดำอะนะ
ผมจะลอง
อ๋อ เยี่ยมเลย ถ้าคุณแขวนถุงนี้ไว้ที่ต้นไม้ใกล้ประตูทางใต้ มันจะส่งกลิ่นล่อพวกมันออกมาเองจ้า
ครับ
โอ้ พวกมันจะออกมาเฉพาะตอนกลางคืนนะ กลางวันไม่ได้เด็ดขาด
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ปล่อยมือผมทีครับ
และอย่าได้คิดเอาเนื้อเละๆมาให้ฉันนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อาหารไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
แล้วไงมีดทำครัวถึงยาวพอๆกับดาบยาวเลยล่ะครับ นั่นแน่นอนครับ ผมสัญญา
งั้นฉันจะคอยที่นี่ แต่ขอแบบด่วนจีเลยได้ไหมฮึ
ไปซื้อผงดินปืนกับกระสุนก่อนดีกว่า ยอดเงินรวมรางวัล quest 50 ทองแดงบวกเนื้อกระต่ายขายได้ ทองแดงเท่ากับ 1 เงิน 27 ทองแดง ผงดินปืน 10 ทองแดงต่อถุง ผงชนวน 5 ทองแดงต่อถุง และกระสุนเหล็ก 3 ทองแดง รวมแล้วทั้งหมด 1 เงินกับ 26 ทองแดง ว่าไงนะ ทำไมแพงงี้ ก็นี่ล่ะสาเหตุที่ไม่มีใครเป็นทหารเสือ 18 ทองแดงต่อนัด ทหารเสือนี่มัน pay to win หรือไงฮะ แล้วฉันจะเล่นเกมนี้เพื่อหาเงินได้ยังไงเล่า สำหรับฉันเงินไม่ได้งอกจากต้นไม้เหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าแพงไม่ลองใช้ผงดินปืนแบบไม่เสถียรดูล่ะ ตลาดมืดมีขาย ฉันไม่มีวันได้กำไรจากล่ากระต่ายเลยนี่ ต้องไปไล่ทุบพวกมันอีกแล้วเหรอ ฉันเป็นทหารเสือนะไม่ใช่ทหารท้ายปืน ถ้ากระสุนไม่พอ แล้วต้องทุบพวกมันแล้วก็
โอ้โหนี่มันเนื้อกากาดดีจ๊ะ
เนื้อมีหวังสภาพเละเทะ ชีวิตจบสิ้นแง่ งือผมขออย่างละ7ครับ ฉันเหลือแค่1ทองแดง ขอบคุณครับคุณลูกค้า ถ้าคุณ drop อะไรดีๆก็มาขายที่ร้านได้นะครับ คุณอยากให้ผมช่วยอะไร คนที่งองแงแค่กระสุน7นัด จะไปทำอะไรได้ล่ะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจริงๆโอเคครับ ถ้าเลือกเป็นจอมเวทก็คงไม่ต้องเสียสักแดงเลยสินะ แล้วมาใหม่นะครับ โดนดูถูกอีกแล้วยังไม่ให้ quest อีก เดี๋ยวนะ แสดงว่าต้องมีเงื่อนไขในการได้รับ quest อยู่สินะ รองกัปตันฐานยามให้ quest ทันทีที่เห็นเลเวลของฉัน แล้วก็มาดามรุกที่ให้ quest หลังจากที่เห็นคุณภาพของเนื้อ ดังนั้นแค่ถามไปส่งเดชคงไม่ได้รับ quest แน่นอน ต้องเคลียร์เงื่อนไขของ NPC ให้ผ่าน โอ้ว่าแต่ทำไมมันถึงหิวงี้ เอาละ หาขนมปังกินสักหน่อย จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ขอโทษครับ คือผมอยากซื้อขนมปัง
ขอโทษค่ะวันนี้ร้านปิดแล้ว
ขอร้องละครับ ผมขอแค่ชิ้นเดียวเอง ผมไม่ไหวแล้ว
งั้นโอเคค่ะ
ทำไมทีมพัฒนาต้องสร้างช่วงเวลาทำงานด้วยฟะ เขาออกแบบไม่ให้ซื้ออาหารได้หลังพระอาทิตย์ตก
หมดวันแล้วหมดวันแล้ว
รีบซื้อรีบไปดีกว่า เฮ้ย ไงแพงเงี้ย 5 ทองแดง 3 ทองแดง ขนมปังราคา1ทองแดงหมดแล้วเหรอครับ
ค่ะเราอบมาจำนวนจำกัดต่อวันนะคะช่วงนี้กระต่ายมันกินธัญพืชไปเกือบหมดเลย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ NPC ที่มีปัญหาจะมีอะไรสักอย่าง หรือฉันจะลองอาสาจัดหาธัญพืชให้ดีนะ ตามคำร้องของรองกัปตันเจียส ผมเคยล่ากระต่ายมาแล้วเล็กน้อย ผมจะล่ามาให้คุณด้วย ถ้าแลกเปลี่ยนกับขนมปังให้ผมสักหน่อย
ว้าวจริงเหรอคะ คุณเป็นคนต่างชาติคนที่20แล้วที่พูดแบบนี้แน่ใจเหรอคะว่าจะเอากลับมาให้ฉันจริงนะแต่ฉันตกลงกับทุกคนร้านฉันไม่เจ๊งเลยเหรอคะ
NPC คนนี้ไม่ธรรมดาแฮะ ผมรู้ว่าคุณลำบากใจแต่ผมได้รับ quest จากเจ้าของ Holy Grail จริงๆครับ ผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมสัญญาจะนำเนื้อกระต่ายดำ
กระต่ายดำแบ็ค แองกัส <laughs> คุณดูตลกจัง คุณดูไม่เห็นเก่งเลยค่ะถ้าล่าแบล็คแองกัสได้จริงคุณจะมาขอแลกขนมปังชิ้นเดียวเนี่ยนะขอโทษนะคะที่พูดตรงไปหน่อย
งั้นลองดูนี่สิ มาดามรู้ให้ผมมา เฮ้อ กลิ่นนี่มัน
ไม่นะกลิ่นแบบนี้มันใช่ที่ลูกทำจริงๆด้วยเข้าใจแล้วค่ะรีบเก็บเถอะไม่อยากจะเชื่อว่าคุณเก่งขนาดที่ได้รับ quest จากพี่ลูก งั้นคุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ให้ช่วยอะไรครับ Yes
ไม่ยากเลยค่ะ ในขณะที่คุณล่ากระต่ายดำ คุณทำมันได้ง่ายๆ สบายๆเลยล่ะค่ะ
นี่ NPC มันบ้าหรือนักพัฒนาบ้าวะ บอกว่าง่ายๆกับเรื่องเสี่ยงชีวิตเนี่ยนะ <laughs> จะให้แลกชีวิตเพื่อขนมปังไส้ขี้กระต่ายกับเงิน 30 ทองแดง ชีวิตตูมีค่าแค่ขี้กระต่ายเงิน 30 วอน
ไหวไหมคะ
Black Angus ที่ว่าคือกระต่ายขนสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางคนเล่าว่ามันเป็นสาเหตุให้กระต่ายตัวอื่นเป็นบ้าด้วย เห็นว่ากันว่าที่เรียกแบล็กแองกัสเพราะว่ามันมีออร่าสีดำมืด นิสัยบ้าคลั่งตลอด
อ่างั้นเหรอครับ งั้นมันคงง่ายอย่างที่คุณว่า ผมจะจัดการให้เองครับ แต่ก่อนอื่น
มีอะไรเหรอคะ
ผมหิวโซเลยครับ ผมคงสลบไปก่อนถึงที่นั่นแง่ๆถ้าได้ขนมปังสักนิดคงดีขึ้นแน่นอนครับ
โอ้ อยากได้ขนมปังสินะ แล้วถ้าคุณชิ่งเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมรักษาสัญญา
งั้นแบบนี้เป็นไง ฉันใจดีแล้วนะ
นี่เจ๊จะเพิ่มความยากเพื่อ มีเวลาจำกัดด้วย แบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ ผมอาจเสียค่าความสัมพันธ์ทั้งหมด
ฉันจะเอาขนมปังให้คุณก่อนเลย
ขอบคุณครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด
โชคดีนะ คุณฮาอีฮา
ปะโถเว้ย ขนมปังก็ดันอร่อย โลกนี้แม่งอยู่ยากกว่าโลกจริงซะอีก เหอ skill หมายความว่าไง ไม่ให้ใส่อารมณ์นั่นชีวิตตูนะเฟ้ย เฮ้อ ฉันต้องทำให้ได้ใน 12 ชั่วโมง บ้าที่สุด กำลังมองหาสมาชิกปาร์ตี้ ออกล่ากระต่ายดำ รับคนเข้าด่วน ฮะ กระต่ายดำ ฉันจอยด้วยได้ไหม เออ นายคลาสอะไรเหรอ ทหาร ฉัน damage dealer ระยะไกลน่ะ อุปกรณ์ห่วยแตก เดี๋ยวจะต้องให้พวกเราแบกอีก หาคนอื่นดีไหม ดูจากรองเท้าแล้วเขาไม่เกินเวล5มันบอสกระต่ายเชียวนะนาย จะเอาอะไรไปสู้ ดูถูกกันตีจัง ฉันแค่เป็นห่วงนะ เพราะเราเริ่ม quest ใหม่ไม่ได้นะ ถ้าเราตาย เราต้องหา player เวลสูงๆไว้ก่อน เข้าใจไหม เอ๊ะ ถ้าเกิดตายจะทำ quest ใหม่ไม่ได้ เพิ่งรู้นะเนี่ย พวกนายทำ quest กระต่ายดำอะไรอยู่ quest ลับน่ะ นายยังไม่ไหวหรอก จิ้ว ไปพ้น จิ้ว งั้นขอบคุณคนละ quest สินะ กำลังมองหาสมาชิกปาร์ตี้ ถือว่าได้ข้อมูลใหม่มาพอดู ที่ต้องหามีเนื้อสมุนไพรหนัง ต้องหาตี้สัก4คนประมาณเลเวล10 1นัดต่อกระต่าย1ตัว ภายในเวลา 12 ชั่วโมง ไปกวาด quest มาให้หมดเลยดีกว่า
ใช่ใช่ขอหนังให้ฉันเถอะ
ร้านตัดเสื้อ โครงเล็บน่ะมีประโยชน์มาก ร้านอาวุธ
จะเอาลูกตามาให้จริงเหรอ
ร้านเครื่องประดับ ได้มาอีกแล้ว3 quest skill ก็ up อีกด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นก5ตัว เอาละไปลุยเก็บเลเวลสัก4ชั่วโมงก็แล้วกัน ยากระปิ้วปี้ตายซะปี้ปี้ เลเวล5นี่ฉันทารุณมันมากไปเปล่า ท้ายปืนเริ่มเยินแล้ว ถ้าปืนพังฉันเจ๊งแน่นอน ของเริ่มจะหนักแฮะ โจมตีแล้วแซ่ไม่งั้นได้ตายกันหมดแน่ยังก่อนล่อมันไว้อีก30วิคุณนักธนูถอยก่อนไม่งั้นคุณตายแน่นั่นมัน พวกที่หาปาร์ตี้ในเมืองตะกี้ แล้วเข้ามาหลบหลังฮิว ถ้านักธนูตายฉันจะล่อไว้เองเตรียมทำ damage นะเวนเอ้ยนี่เป็น quest เริ่มต้นจริงเหรอ
เริ่มหลายแล้วนะ
ฮิวฉันทีขอลองละ
หิวไปแล้ว
ทำไมฉันเสียเลือดเยอะขนาดนี้นั่นพวกเขาร่ายเวทกันอยู่
ธนูไฟ ไม่น่าหิว
เวทมนต์เหล่านั้นใช้เวลาร่ายแค่15หรือ20วินาทีเท่านั้น
กูแทงแย่แล้ว
Healer มัวทำอะไรอยู่แทงดับไปแล้วนะเฮ้ย พวกเขาบ่นกันว่ามันช้า ลองมาเห็นตอนฉัน reload สิ จะรู้เลยว่านี่เร็วโคตร พวกเราซวยแล้ว เพ่นกันเถอะ ให้ไวเลย Black Angus สินะ กระต่ายตัวเท่ากระทิง ลองวิเคราะห์มันดู
ไอ้ฮีโร่งี่เง่า
แทงของเราตายก็เพราะนายฮิวไม่ทันไงเป็นความผิดของฉันฟ้า monster มันโหดไปต่างหาก ฮะวิ่งไปเงียบๆเถอะนะ ชิบหายแล้วพวกมันมา2ตัวอยู่กันเป็นคู่ด้วยเวนเวนเวนถ้าคนเลเวลเกิน5จะเสียเวลาด้วยนะถ้าตายนะรู้แล้วน่าไอ้บ้าเอ้ย กระต่ายตัวเล็กก็จะเจ็บแย่แล้วถ้าโดนเจ้านี่โจมตีมีหวังซี่โครงหักแหงใครก็ได้ช่วยด้วยบอกให้วิ่งเงียบๆฉันมี quest ทั้งหมด5 quest อย่างน้อยต้องจัดการให้ได้สักตัว ถ้าล้มเหลวต้องลบ 10% ค่าความสัมพันธ์ทุกคนมีหวังกลับเมืองไม่ได้อีกเลย ไม่ว่ายังไงซะ ปืนดาบศิลาก็คือปืนอยู่ดีปืนถูกออกแบบมาให้โจมตีเข้าจุดตาย มันคือสิ่งที่ฉันทำได้ดีไม่ใช่หรือ มันคือสิ่งที่โลกนี้สร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน ฉันต้องทำได้ หน้าต่างตัวละครใส่แต้มทั้งหมดไปที่ค่าเด็ก มาดูสิว่าจะเป็นยังไง ทางนี้ วิ่งตรงมาทางนี้ ฉันมี 55 เด็ก จะอัดเฉพาะเด็กไปจนเลเวล 9 มันมากเกินไปไหมนะ damage ของฉันน่ะสูงอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับเลเวลปัจจุบัน แต่ถ้ายิงพลาดฉันตายแน่ หนึ่งนัดขอแค่นัดเดียว ถ้าพลาดก็ตายกันหมด โอเค โหลดดินปืนแล้ว เหลือแค่กระสุน จะช่วยด้วย ทางนั้น ทางนั้น ฮะเดี๋ยวก่อนสิ มาทางนี้ทั้งคู่เลยเหรอ ไหนวิ่งมาทางนี้พร้อมกันฟ้า ทำไมไม่แยกไปคนละทางเล่า
เฮ้ ไอ้หน้าบ้งถ้าจะช่วยเราก็เร็วๆเข้า หยุดพูดมากไปแล้วย่า นายเป็นคนโดนไล่อยู่หรือไง ถ้าไม่ชอบก็มาเปลี่ยนกันไหมล่ะ
ยิงเธอแทนได้มะ หูเลือดกระชอก ใจเย็น ไม่เป็นไร ฉันจะคอย จนกว่าเป้าหมายจะอยู่ในระยะ 85 เมตร 80 เมตร 75 เมตร 50 เมตร 45 เมตร เข้าระยะ
เอ๊ะ เอ๊ะ มันตายเลยเหรอ เมื่อกี้มันอะไรกัน
อ้า ยา
เอ้อ
ทำอะไรอยู่ วิ่งเข้าสิ ไม่งั้นเราเป็นมือต่อไปของมันแน่
ฉันไม่ได้ตาฝาดเขาฆ่ามอนในครั้งเดียวจริงๆ เขาทำได้ยังไงเลเวลสูงงั้นเหรอ เขาเป็นใครกันแน่
เวลาเดียวกันคนละความคิด ฉันต้องการเวลา reload หรือไม่ก็คน support หมอนั่นคงถูกกินในอีกไม่นาน ก่อนอื่นต้องทิ้งระยะห่างจากกระต่าย แล้วค่อยหาเวลา reload ไงโดนแดกเร็วจังวะ
เฮ้ย
ไม่รอดงั้นหรือเนี่ย ฮะ ใครนะ
อืม หมอบลง
อะ อะไร เอิก มันแข็งว่ะ
บอกชื่อมาสิ แล้วเข้า
ฮะ เอาชื่อไปทำไม
ท่านปาร์ตี้ไง บอกมาเร็ว ฉันจะใช้นี่คืนให้
อี อีฮาฮาอีฮา
โอเค ปาร์ตี้เรียบร้อย เอาละ
สุดท้ายก็จับมันได้สำเร็จ เจ๋งเป้ง level up ไอเทมมันจะไหม้ไฟหรือเปล่าวะ
Item item
อ้าว เดี๋ยวดิ จะเอาคนเดียวหมดเลยเหรอ
แง่ล่ะจะเป็นคนลาดนี่นะ
แล้วของฉันล่ะ
ของนายน่ะจงโน้น ยุติธรรมแล้วนะ จริงป่ะ
แล้วพวกเธอจะตามฉันมาทำไมเนี่ย หนัง เนื้อกรงเล็บ ลูกตา
ฉันชื่อรามฮาวยอน
ไม่ได้ถาม
ส่วนเธอชื่อรามฮาวาจอง
อ๋อเหรอ
ไม่รู้จัก player รามฮาวาจองได้ไงฮะ สโนเมนเซอร์รามฮาวาจอง เป็น player Middle Earth แน่เลย
คนดัง แล้วเธอเคยได้ยินชื่อ player เกาหลีใต้ฮาอีฮาไหมล่ะ
ใครเลยยะ
ก็เสมอกันแล้วนี่ เราไม่รู้จักกันทั้งคู่ จะรำเริมอะไรก็ช่าง ฉันไม่สน ต่างคนต่างไปเหอะ ล่ากับพวกเธอก็สนุกดีนะ
แปลกจริง เขาฆ่าแบ็กแองกัสในทีเดียวได้ไง พลังชีวิตของมันเต็มนี่นา แถมเขาแค่เลเวล7มีสมุนไพรบูวักอยู่ตรงนั้น คุณต้องสาบาน ห้ามบอกใครเป็นอันขาด ว่าจะหาสมุนไพรบูวักได้จากที่ไหน